ดีดีมีเรื่องดีๆมาบอกคุณผู้ชม โดยเฉพาะผู้ที่ชื่นชอบการรับประทานหอยแครง ไม่ว่าจะเป็นหอยแครงลวก หรือยำหอยแครง มีสิทธิ์เป็นเศรษฐีได้แล้วนะคะ จะเป็นเพราะอะไรสนใจแล้วแน่ๆเลย งั้นตามดีดีไปหาคำตอบกันค่ะ มาแล้วค่ะ ที่ดีดีบอกว่าคุณผู้ชมอาจกลายเป็นเศรษฐีได้ก็เพราะว่าที่บ้านหลังนี้เลยค่ะ เจ้าของบ้านเขาเจอไข่มุกค่ะ เป็นสองสามีภรรยาเจ้าของร้านหมูย่างนะคะ ชาวโพธารามจังหวัดราชบุรี เขาก็ไปซื้อหอยแครงมาจากตลาดนัดวัดไร่ขิงที่จังหวัดนครปฐมเอามาลวกจิ้ม กินกับน้ำจิ้มนี่แหละค่ะ แล้วก็เคี้ยวไปเคี้ยวมามันก็ไปเจอวัตถุอะไรบางอย่างแข็งๆไปเคี้ยวเจอมุก คล้ายกับมุกเมโลด้วยนะ ทีนี้ทีมงานของเราก็ได้รับการติดต่อจากคุณสิริลักษณ์หลีเลิศนะคะ อายุ 28 ปีนะคะ แล้วก็คุณเอกชัยบุญมีว่า ได้พบไข่มุกเม็ดสีขาวๆ คล้ายกับไข่มุกเมโลที่เป็นข่าวโด่งดังมาเป็นระยะแล้วอะค่ะ หลังกินหอยแครงลวกจิ้ม แล้วก็ไปเคี้ยวเจอเขาก็เล่ามาแบบนี้ โดยคุณสิริลักษณ์แล้วก็คุณเอกชัยก็เล่าให้ฟังด้วยนะคะว่า มีอาชีพขายหมูย่างไก่ย่างน้ำจิ้มแจ่วสูตรโบราณตามตลาดนัด เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ได้เดินทางไปเที่ยวตลาดนัดใหญ่ภายในวัดไร่ขิง จากนั้นก็แวะไปซื้อหอยแครงสดกลับบ้านมาปรุงอาหารสักหน่อย โดยวันรุ่งขึ้นก็นำหอยแครงที่ซื้อมาก็มาลวกรับประทานกินกันกับคนในครอบครัว ขณะที่กินหอยแครงอยู่คุณผู้ชม ก็เหมือนเคี้ยวไปโดนเม็ดอะไรแข็งๆในหอยแครงก็เลยคายออกมาดู ก็ไปเจอมุกสีขาวๆกลมๆแล้วก็มันแข็งมากๆเลย และจากที่เคยได้ยินข่าวเกี่ยวกับการไปเจอมุกในหอยต่างๆ ตัวเองจึงคิดว่าน่าจะเป็นไข่มุกเมโลในหอยแครงแน่ๆ ซึ่งตอนนั้นน่ะรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลย งั้นเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณสิริลักษณ์เล่าถึงเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
ก็พอดีว่าขายของตลาดนัดค่ะพี่ก็ไปขายที่ตลาดนัดวัดไร่ขิงนครปฐมก็ขากลับก็ซื้อหอยแครงมาทำกินกัน ก็กินเข้าไปก็รู้สึกว่ามันมีอะไรติดที่ฟันกระทบกับฟันก็เลยหยิบออกมาดูก็เลยพบว่าเป็นมุกเหมือนที่ในข่าวเขาออกกัน เราก็ไม่แน่ใจว่ามันใช่ของแท้ไหมอะไรไหมอะค่ะพี่ใช่
แล้วได้มีการหาข้อมูลบ้างไหม
ก็หาค่ะพี่ตามแบบในข่าวเก่าๆที่เขาออกกันแล้วก็ตามในเน็ตอะไรเงี้ยก็ศึกษาแบบทั้งวันเลยแล้วแต่เราก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นของแท้ไหมแต่คือมันเป็นมุกก็คือว่ามุกเมโลแน่ๆค่ะพี่แต่ถึงจะมีราคาไม่มีราคาก็ตั้งใจจะเก็บไว้ ใช่เพราะเขาบอกว่าจะมีแบบเหมือนกับว่านำโชคมีแต่เรื่องดีๆอะไรเงี้ยค่ะพี่
นี่แหละค่ะคุณสิริลักษณ์เล่าต่อด้วยนะคะ ว่าได้นำมุกเม็ดนี้เนี่ยไปให้ญาติผู้ใหญ่แล้วก็คนเฒ่าคนแก่ดู ต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า พบไข่มุก ซึ่งตรงกับวันพระ 14 ค่ำถือเป็นของดี จะมีโชคมีลาภดวงจะเฮง ซึ่งทั้งคุณสิริลักษณ์เนี่ยก็บอกว่า จะเก็บไข่มุกนี้เอาไว้นะคะแต่ถ้ามีคนสนใจอยากมาตรวจสอบดูว่าเป็นไข่มุกเมโลจริงๆหรือเปล่าเนี่ยตัวเองก็ยินดีนะถ้าตรวจสอบแล้วไม่ใช่ไข่มุกเมโลก็ตั้งใจที่จะเก็บเอาไว้แบบนี้แหละเพราะว่าเชื่อว่าสิ่งที่ไปเจอมานี่แหละที่มันคล้ายมุกเมโลเนี่ยจะทำให้ตัวเองดวงเฮงค่ะเพราะว่าเจอในวันพระ 14 ค่ำนะคะซึ่งผู้เฒ่าผู้แก่เขาก็บอกว่าเป็นของดีที่นำโชคลาภมาให้นั่นเองนี่ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ